สวัสดีครับผมโหน่งโชว์นะครับ วันนี้ก็มีปลากระพงอยู่หนึ่งตัวปลากระพงเนี่ยถ้าคิดอะไรไม่ออกก็ต้อง ทอดราดน้ำปลา เมนูเนี้ยเด็กๆชอบ
เฮ้ยเบื่อแล้ว
ฮะ เด็กๆชอบเบื่อแล้ว
เบื่อ
ทีมงานบอกเบื่อแล้วไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวจัดให้เลย2เมนูกระพงซอสไข่เค็มแล้วก็ยำปลากระพงทอด อร่อยได้ง่ายๆด้วยคนออร่อยชัวร์ ที่เขาปรับสูตรใหม่ให้ทุกจานอร่อยชัวร์แถมยังทำได้มากกว่า12วิธีอีกนะครับนี่โอ้โหเพียบเลยปลากระพงนี่นะครับทำ2เมนูเราก็จะแยกล่าง เอาเนื้อเอาก้างออกจากกันแบบนี้ เดี๋ยวเอาชิ้นนี้นะครับเอาไปทำ นึ่ง ปลากระพงก็จะมีความคาวนะครับนี่จะเป็นน้ำส้มสายชู ทาลงไป เพื่อเป็นการ ดับคาวนะครับนี่ ไม่ต้องล้างนะครับแต่แล้วเดี๋ยวจะไปนึ่งเลย นึ่ง20 นาที ไข่เค็มนี่ก็จะเอาไข่ขาวมาด้วยนะครับ เพิ่มความเค็มนะครับมันจะมีไข่ขาวด้วยไข่แดงเปล่าเนี่ย เค็มไม่พอ มันจะมีความมันนะครับ การปรุงรสแค่ใส่คนออร่อยชัวร์อร่อยลงตัวนัวทุกเมนู น้ำตาล น้ำมันงา น้ำพริกเผา ปลาก็นึ่งครบเวลาแล้วนะครับ ไหนๆก็หกไปแล้วนะครับไม่ใช่ปัญหาปื๊ด กระพงซอสไข่เค็มก็จบไปแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็น ยำปลากระพงทอดนะครับก็ปลากระพงเนี่ยก็จะมาหั่นเป็นชิ้นๆนะครับ ชิ้นๆพอดีคำแบบใหญ่ๆหน่อย แป้งทอดกรอบ ก้างปลานี่ก็ทอดไปด้วยเลยนะครับ แล้วก็ เนื้อใส่ตามลงไป สุกเหลืองดีแล้วนะครับก็พอ ขั้นตอนต่อไปก็ผสมน้ำยำนะครับ น้ำปลา มะนาว น้ำเชื่อม พริก คนออร่อยชัวร์ใส่แล้วอร่อยนัว จะต้องผสมน้ำยำให้เข้ากันก่อน แบบนี้ น้ำยำเข้ากันดีแล้วก็ใส่เครื่องลงไปเลยนะครับก็จะมีปลา หอมแดง ตะไคร้ ขึ้นช่าย เสร็จแล้วก็ ใส่ปลานะครับ กระพงหลายใจพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ เนี่ยมาหลายใจเลยนะครับห่อเนี่ยทีมงานจะชอบแน่นอนนะครับยำนี่ก็ไม่เผ็ดเท่าไหร่ นี่ก็ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะครับเด็กๆกินได้แน่ไข่เค็มอันนี้ก็รวมร่างในจานเดียวเลยนะครับแบบนี้ กระพงหลายใจขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ นี่นะครับทีนี้ก็ เลือกยำนี่กระพงทอดนะครับ ส่วนปลาเม่
นินจาค่ะ
ออดินจาออดินจา <laughs> จำชื่อลูกผิดนะครับออดินจา ออดินจาก็จะเป็นนี่นะครับกระพง ซอสไข่เค็ม นี่นะครับมาปลาหนึ่งตัวนะครับนี่ผลิตได้2เมนูโอ้โหโอ้โหเต็มปากเต็มคำอย่าง ไม่มีการรีรอกันเลยไปครับไปครับครับโอ้ คนออร่อยชัวร์สูตรใหม่นะครับ อร่อยกว่าเดิม ลองเลย นี่นะครับก็ปรุงอาหารได้หลากหลายมากกว่า 12 วิธี ใส่คนออร่อยชัวร์เพิ่มรสชาติให้อาหารอร่อยนัวทุกจาน คนออร่อยชัวร์นัวทุกจาน